รถ rare item ครับ ขายดีที่สุดในบริษัทเพชรยนต์วันนี้จัดมาให้ถึง 6 คันครับ 2 รุ่นกันเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว Vios หรือ Altis นั่นเอง เราจัดมาให้ทั้งตัวเริ่มต้นตัวท็อปนะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเส้นสายรายละเอียดของรถแต่ละคันทำไมถึงขายดีไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ของบูทุกคนเลยนะคะ วันนี้พบกับบูที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์วันนี้ไม่คุ้นหน้าไม่คุ้นตาสถานที่กันใช่ไหมเราอยู่ฝั่งสุวินทวงศ์ 46 นั่นเองนะจ๊ะ ฝั่งสาขาใหม่ของเราบอกเลยว่ามีรถให้เลือกชมเยอะมากๆ เดี๋ยวเรามาแพนกันให้ดูนะครับ แต่วันนี้เราจัดมาให้นะคะรถที่ขายดีอันดับหนึ่งของบริษัทเลยนะครับว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยจะเรียบหรูและเท่ขนาดไหนนะ เดี๋ยวเรามีมาให้ทั้งรุ่นท็อปและตัวเริ่มต้นเลยนะครับ เราไปชมกันบ้างดีกว่า เรามาเริ่มต้นจากคันนี้ครับ เป็นตัว Vios 1.5 NT นะครับ คันนี้ราคาอยู่ 359,000 ได้เป็นตัวปี 20 สีบรอนซ์เงินแบบนี้ดูแลรักษากันแบบง่ายๆเลยนะครับ และบอกเลยว่าสำหรับเจ้าตัว Vios ขึ้นชื่อว่าเป็นรถที่อึดถึกทนมากๆเลยนะครับ และคันนี้มาพร้อมกับตัวไฟคู่หน้าแบบฮาโลเจนนะครับ กระจังด้านหน้าได้เป็นสีดำแบบนี้โลโก้โตโยต้าโครเมียมสวยงามมากๆเลยนะจ๊ะ และเราไปดูสำหรับตัวยางคันนี้นะ เป็นยางปี 23 นะครับ แต่คุณพี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวบูดูแลให้นะ ตัวนี้ได้เป็นตัวแม็กสีรมดำนั่นเอง เป็นของแท้ของเดิมจากโรงงานโตโยต้าแบบนี้เลย สวยฉ่ำทั้งคันแน่นอนครับ และรับประกันได้เลยว่ารถของเราทุกคันนะคะ ไม่มีการกลับสีก็ไม่ชนหนักน้ำท่วมมาแน่นอนนะ กระจกด้านข้างครับมาแบบพับแบบ manual มาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วนะจ๊ะ smart keyless ต่างๆ ตัวนี้จะยังไม่มีให้ แต่บอกเลยว่าเวลาเปิดปุ่มล็อกรถนะครับ สามารถเปิดได้แล้วที่ลูกกุญแจของเรานั่นเองนะคะสำหรับคอนโซลทางด้านในนะพี่นะออกแบบมาได้สวยเช่นเดียวกัน หน้าจอวิทยุคันนี้เป็นหน้าจอแบบวิทยุธรรมดาของตัว Toyota นั่นเองนะครับ สามารถเชื่อมต่อกับสาย AUX หรือว่าฟังเพลงผ่านระบบบลูทูธได้แล้วนะครับ สบายๆเลย ตัวแอร์นะเป็นตัวแอร์แบบ manual นะครับ แล้วก็มีช่องเก็บของทางด้านหน้าเล็ก ๆ แบบนี้เลยนะจ๊ะ และใครนะที่กำลังมองหารถที่ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะพี่นะ คันนี้ตอบโจทย์มากๆ เพราะได้ดีไซน์ที่สวยและเฉียบคมแบบนี้เลยนะครับ เส้นสายรายละเอียดของตัวรถบอกเลยว่าไม่แพ้คันอื่น หรือไม่แพ้มือหนึ่งแน่นอนนะครับ ทางด้านหลังนั่งกันได้แบบสบายๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหัวเบาะพนักพิง หรือที่นั่งก็ตามแต่ไม่มีฉีกขาดนะครับ ทุกจุดเด้งๆแน่นอนนะคะ ไม่มียวบไม่มีย้วยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ดีไซน์ทางด้านหลังบอกเลยว่าสวยไม่แพ้กันนะ มาพร้อมกับเจ้าตัวเซ็นเซอร์ให้ถึง 2 จุดเลยนะจ๊ะ ระบบความปลอดภัยให้มาแบบจัดเต็มและบอกก่อนว่าคันนี้แค่ตัวเริ่มต้นเท่านั้นเองนะคะ เราไปดูกันต่อกับสีหายากกันบ้างครับ เป็นสีดำคันนี้เลยกับตัว Toyota Vios 1.5 High ราคา 399,000 ครับ ปี 19 ได้เป็นสีดำนะคะ บอกเลยว่าออปชั่นให้มาจัดเต็มแน่นอนไม่ว่าจะเป็นตัวไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ light guiding แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้าตัวนี้ ครบจบในคันเดียวเลยนะคะกระจังด้านหน้าสีเดียวกับตัวรถเลย ทรงสปอร์ตแล้วเท่มากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นั่นเอง เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันดีกว่าสำหรับกระจกคันนี้นะพับแบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับเจ้าตัวไฟเลี้ยวด้วยนะ และคันนี้บอกก่อนนะคะว่าด้านในเนี่ยได้เป็นเบาะหนังสีดำคุมโทนมาให้ทั้งด้านนอกและด้านในพวงมาลัย multifunction ครับหน้าจอ touch screen เรียบร้อยแล้วของแท้ของเดิมจากโรงงานแน่นอนนะจ๊ะดีไซน์ทางด้านหลังครับบอกเลยว่าโฉบเฉี่ยวเช่นเดียวกันเก๋มากๆ มาพร้อมระบบความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นกล้องมองหลังหรือว่าเซ็นเซอร์ก็ตามนะคะคุณพี่ไม่ต้องไปต่อเติมหรือติดอะไรเพิ่มเติมนะ สามารถนำไปขับกันได้แบบสบายๆเลยนะจ๊ะสีบรอนซ์เงินเรายังไม่หมดครับเพราะว่ามันเป็นสีที่ขายดีมากๆเลยนะคะแล้วบอกก่อนว่ารถทุกคันนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนั่นเองนะจ๊ะเรามาดูกันต่อสำหรับคันนี้เป็นตัว 1.5 Entry นั่นเองนะคะปี 19 ราคา 349,000 นะคะเป็นตัว 1.5 Entry นะสำหรับไฟคู่หน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะคะคุณพี่สวยงามแน่นอนบอกเลยว่าใครที่อยากเข้ามาชมรถคันจริง ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ เพราะว่ารถของเราเนี่ยรับประกันเกรด A ได้ 5 ดาวแน่นอนนะครับ เราสามารถส่งข้อมูลให้ลูกค้าตรวจสอบได้ด้วยนะคะไม่ต้องเป็นห่วงกันหรือว่ากังวลใจไปเลยนะจ๊ะสำหรับด้านนี้ บอกเลยจะเหมือนกับเจ้าคันแรกนะคะคอนโซลด้านหน้าและภายในคุมโทนมาเป็นสีดำแบบนี้เลยพวงมาลัยแบบ 3 ก้านดีไซน์โคตรเท่นะคะหน้าจอนะคะเป็นหน้าจอวิทยุรองรับกับเจ้าตัวบลูทูธหรือสามารถหาสาย AUX มาเสียบได้แล้วแบบสบายๆเลยแอร์เป็นตัวแบบ manual หัวเกียร์ไม่มีลอกล่อนนะคะ เป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนั่นเองนะจ๊ะ และสำหรับเจ้าตัวเบาะนะพี่ไล่จากด้านบนลงข้างล่างหัวเบาะต่างๆนะพี่นะ แล้วมาพร้อมกับลวดลายที่โคตรสวยนะสำหรับเจ้าคันนี้นะครับอ่ะแล้วเราไปดูกันต่อดีกว่า เรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะ และสำหรับคันนี้นะพี่นะเป็นตัว Vios 1.5 NT ราคา 359,000 ปี 19 ครับ มาเป็นสีบรอนซ์เงินเช่นเดียวกันเลยนะจ๊ะใครที่กำลังมองหาสีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายๆนะ ตอบโจทย์มากๆ แล้วบอกเลยว่าบูใช้งานเองนะพี่นะ รถคันนี้ไม่ได้ล้างมาเป็นเดือนนะ ดูไม่ออกแน่นอนนะครับอ่ะเรากระโดดข้ามกันไปเลยดีกว่า มาเริ่มกันเป็นคันนี้กับตัว โตโยต้าอัลติสนะคะ เป็นตัว 1.6G 489,000 ปี 19 นะครับ 489,000 ปี 19 แล้วนะครับคันนี้กับตัวอัลติสนั่นเองนะจ๊ะ ได้โคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ LED แบบนี้เลยนะครับ และโลโก้โครเมียมโตโยต้ามันกันแบบชัดเจนเลยนะคะแล้วบอกเลยว่าคันนี้ด้านในนะพี่นะได้เป็นเบาะสี two-tone สวยงามมากๆเลย ตัดมาเป็นสีช็อกโกแลตตัดกับสีเบจนั่นเองนะครับ ระบบ smart keyless ทั้งเบ้ามือมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ แล้วเรามาดูทางด้านใน นะคุมโทนมาเป็นสี two-tone แบบนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวคอนโซลของเขานั่นเอง ภายในสะอาดสะอ้านมากๆเลยครับเพราะว่ารถทุกคันเนี่ยเราดูแลกันแบบกริบแน่นอนพวงมาลัย multifunction หนึ่งข้างครับสามารถควบคุมเจ้าตัววิทยุได้แล้วนะจ๊ะและสำหรับเจ้าตัววิทยุนะตัวเนี้ยเป็นของแท้ของเดิมจากโรงงานแต่ยัง touch screen ไม่ได้นะจ๊ะแต่สามารถฟังเพลงผ่านระบบได้แล้ว ตัวแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ ตัวความเย็นคุณพี่เลือกได้เลยตามอัธยาศัยนะครับ แล้วก็มาหัวเกียร์แบบนี้เลย เป็นหัวเกียร์ออโต้เช่นเดียวกัน หัวเกียร์ไม่มีลอกล่อน สวยงามแบบนี้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ เรามาดูดีไซน์ทางด้านหลังกันก่อนนะ ก่อนที่จะไปชมคันอื่นนะครับสำหรับดีไซน์ทางด้านหลังบอกเลยว่านั่ง 3 คนนะพี่นะ ได้กันแบบสบายๆ ไม่อึดอัดและไม่เบียดเสียดแน่นอน แล้วบอกเลยว่าคันนี้มาพร้อมกับแอร์หลังผู้โดยสารเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แอร์เย็นฉ่ำเย็นถึงทั่วทั้งคันแน่นอนนะคะเรามากันต่อสำหรับเจ้าตัวนี้กันบ้าง เป็นตัว 1.6G ครับ ราคา 479,000 ได้เป็นปี 19 เช่นเดียวกันนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ของเรานั่นเอง ไฟคู่หน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ LED แบบนี้เลย โลโก้โครเมียมโตโยต้ามากันแบบชัดเจน และบอกเลยว่า สำหรับอัลติสนะฮะ ประหยัดน้ำมันมากๆ และดีไซน์น่ะโคตรสวยนะคะ และเห็นได้เลยว่ารถของเราเนี่ยเงาฉ่ำมากๆเลยนะจ๊ะรับประกันว่าไม่มีการกลับสีกอไม้ชนหนักน้ำท่วมมาแน่นอนนะ warranty หลังการขายด้วยนะครับ30 วันนั่นเองนะคะไม่ว่ารถคุณพี่จะเป็นอะไรยังไงก็ตามนะครับ เราไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเช่นเดียวกันอ่ะและเรามาดูสำหรับทางด้านในเช่นเดียวกันเลยครับคุณพี่อันนี้เราเปิดกันแบบกว้างขวางเลยนะครับพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction หนึ่งข้างแบบนี้เลย สวยงามมากๆพวงมาลัยไม่มีลอกล่อนนะครับ เส้นสายลายของเขามีมาให้กันแบบชัดเจนเลยนะคะหน้าจอวิทยุระบบไฟต่างๆ ใช้งานกันได้แบบยาวๆเลยสำหรับเจ้าคันนี้ และเรามาดูสำหรับเจ้าตัวเบาะบอกเลยว่าสวยงามมากๆ ได้เป็นสี two-tone สีช็อกโกแลตตัดกับสีเบจแบบนี้เลยนะครับเป็นเบาะหนังดูแลรักษากันแบบง่าย ๆ เลย แล้วเรามาดูคันนี้ดีไซน์ทางด้านหลังเฉียบคมเช่นเดียวกัน ไม่ได้สวยแค่ด้านหน้า ด้านหลังก็ไม่แพ้กันเลยนะครับ แล้วมาเป็นไฟ Full LED เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วบอกก่อนเลยว่าสำหรับเจ้าตัวฝาท้ายเนี่ยเปิดกันแบบง่ายๆเลยนะคะคุณพี่แค่กดและดึงขึ้นสบายมือมากๆ เปิดคนเดียวพี่ผู้หญิงนะคะนำรถคันนี้ออกไปบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับอ่ะและสำหรับที่ใส่สัมภาระทางด้านหลังบอกเลยว่ากว้างขวางมากๆ ใส่กระเป๋าเดินทางได้ถึง2ใบเลยนะจ๊ะคุณพี่อ่ะและสำหรับใครที่สนใจนะ สามารถติดต่อหาบูได้เลยนะครับ เดี๋ยวบูทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ทางด้านบนนะครับ เรามาดูกันดีกว่า ใครๆสำหรับพี่ที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ต้องกังวลนะ เรามีบริการ ส่งรถสไลด์ให้ถึงที่แน่นอน และมาพร้อมดอกเบี้ยพิเศษ เริ่มต้นอยู่แค่เพียง 2.10 เท่านั้นเองนะคะถือว่าถูกมากๆเลยนะผ่อนเริ่มต้น 4 ปีนะคะคุณพี่ ดอกเบี้ยเอาไปเลย 2.10 นะครับฟรีดาวน์กันไปด้วยเครดิตดี จัดกู้เต็มฟรีดาวน์กันไปเลย ไม่ควรพลาดครับ วันนี้เราจัดของดีของเด็ดของ rare item ของบริษัทเพชรยนต์มาให้ถึง 6 คันเลย แต่ไม่ได้มีแค่นี้นะคะคุณพี่อันนี้เรายกมาให้เป็นคร่าวๆเป็นแบบน้ำจิ้มนั่นเอง แล้วบอกเลยว่ารถของเราเนี่ยมีเยอะมากๆ ตอบโจทย์พี่ๆทุกคนนะคะ ไม่ว่าอยากได้รถรุ่นไหนแนวไหน สไตล์ไหนนะคะบูมีให้ครบหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถสไตล์ผู้บริหารนะจ๊ะรถไฮบริดเราก็มี 5 ประตู 4 ประตู รถเก๋งอีโคคาร์นะครับหรือว่ารถ 5 ประตูแบบไฮบริดเรามีให้ครบหมดเลยนะจ๊ะอ่ะใครที่สนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้แล้ว แล้วบอกก่อนว่าตอนนี้ บริษัทของเรานะ มีเปิดถึง 3 สาขาเลยนะจ๊ะ สาขาหลักตอนนี้คือสุวินทวงศ์ 46 นะ ยังเปิดได้ไม่ถึงเดือน แต่อยากให้พี่เข้ามาชมบอกเลยว่ารถของเราไม่มีผิดหวังนะ พี่ที่อยู่มินบุรีไม่ต้องน้อยใจไปครับ มีบริการให้แน่นอนนะครับ มีทั้งเสรีไทย 95 และเสรีไทย 68 แยก 1 มินบุรีกรุงเทพนั่นเอง สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ฝากเจ้าตัว rare item และขายดีที่สุดในบริษัทไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเลย สวัสดีครับ